ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับมาอยู่กันในช่อง Bananaanddino วันนี้ผมแต่งตัวแปลกๆใช่ไหมครับท่านผู้ชม รู้ไหมครับว่า วันนี้ผมจะแต่งตัวเป็นไวบอลสักวัน ไวบอลคืออะไรเหรอครับ อ่ะไอเด็กแว้นทำอะไรของนายเนี่ยฉันไม่ได้อยากจะนั่งมอเตอร์ไซค์มาของนายฉันไปเก็บตังค์จะซื้อมอเตอร์ไซค์อยู่นะรู้ไหมมันอยู่ไหน ไม่ตอบเหรอฮะ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับไวบอลเป็นตัวใน coroline ครับหนังเก่า หนังซีรีส์ที่เก่าที่สุดในโลกสักประมาณสองร้อยปีได้ที่เขาผลิตมาได้อะไม่ใช่ไม่ใช่ ที่ที่ผมบอกมานี่มันก็เป็นหนังเก่าแล้วนะตั้งแต่ผมประมาณปหนึ่งปสองป่ะ ไม่รู้ไม่ใช่มันไม่ใช่อ่ะมันมัน มันก็เก่าอยู่นะ ลองไป search ไป search หาดูด้วย แค่แค่แค่พูดนะครับก็จะได้แล้วมามาเข้าเรื่องกันไวบี้นั้นต้องแต่งตัวแบบ หัวหยองหยองหยองไปเนี่ยหยอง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 ไอไอคนละเรื่อง แล้วก็หน้า แล้วก็ใส่เสื้ออย่างนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เราได้มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับโพลิสดีมซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ได้ขายฟรีซึ่งมันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ยากจนที่สุดเท่าที่จะมีมาแล้วแต่จักรยานพวกแบบนี้
เสียงยายเรียก
เอ้ย โอเคขับมาได้แล้วนะครับนี่คือ ขับดิ ขับสิเฮ้ย ไม่ขับสักทีอ่ะ ขับ ขับสิ ขับสิ ทำไมนายไม่ขับสักทีทำไมถึงฉันกับฉันอย่างนี้ได้คือ ทำไมนายถึงทำกับฉันอย่างนี้ได้ ใส่ใหม่เลยเอ้ยเจ็บใจ โอเคขับไปได้แล้วนะครับนี่คือตัวไวบอลนะครับจะเอาใส่ใส่ถุงมือแล้วก็จักรยานนะครับแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่จักรยานไม่ใช่มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ปกตินะครับท่านผู้ชมมันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันจะมีที่ถีบนะครับไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้า เป็นจักรยานที่สามารถปั่นได้แล้วก็บิดได้นะครับแต่นี่ ผมว่าจะซื้อขับรถแว้นๆนะครับเพราะไวบอลมันใช้ขับมันขับมันขับรถแว้นๆเนี่ยเหมือนรถเหมือนรถคนเนี้ยคนนี้ไม่ไม่ไม่น่าใช่นะรถคนนี้มันมีอะไรไม่รู้อะรถไวบอลมันจะเป็นรถจักรยานไฟฟ้ารุ่นเก่าอะใช่ไหม รถไวบอลอะ จะแบบเจ้าเอ้ยน้องเป็ดเอ้ย ทำไมน้องเด็ดเดี๋ยวนี้มันดังกันจัง เนาะ โอ้ยหมาหอน หมาหอนอีกแล้วบรรยากาศตอนนี้ค่ำคืนแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็ได้พบกับควายเผือกที่ไม่ได้ไปไหนสักที่เดี๋ยวฉันโอ้โอ้ไม่ร้องนะเดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันจะฉันเดี๋ยวฉันจะเอาเลื่อยมาผ่าให้นายเองนะไม่ต้องเป็นไรนะ ขอบคุณมากใครกันนะที่ทำให้ควาย ควายต้องมาอยู่แบบนี้เราจะไปสงสารควายก่อนเถอะเรามาทำช่องให้ดีกว่าดีเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันจะช่วยนายนะเดี๋ยวฉันจะไปขอให้คนสร้างด่านนี้ซิตี้บ้านบ้านนาช่วยนายเองเราก็จะได้เดินเว้นแววกลายเป็นไปเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเหมือนกับว่ามีชีวิตเลยแต่นายเป็นบอท ตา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  เอ้นี่ไงขับรถไม่ได้อีกแล้วนั่นแหละข้อเสีย อย่าเปิดเปิดมอเตอร์ไซค์ได้นะครับแต่พูดต้องพูดต้องหนีก่อนโอเคได้แล้ว ได้แล้วนะครับขึ้นถ้าถ้ามันขึ้น speed แบบนี้แปลว่าขับได้นะครับแต่ถ้าไม่ขึ้น speed ก็แสดงว่าขับไม่ได้นะครับ นี่เราไปป่วนไวบอลไม่ใช่เด็กแว้นนะครับยังเด็กอยู่เลย ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆอะ บอกไม่รู้เหมือนกันว่าจะขึ้นภาพยังไงเดี๋ยวจะไปเรียนรู้ว่าไง นายเตอเหมือนกันเหรอนายนี่โอ้โหเมื่อกี้ใครขับปั่นจักรยานน่ะนะ บึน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 นี่ขับแว้นแว้นเหมือนกับเพื่อนเพื่อนเพื่อน ขับแว้นแว้นกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันมันมากเลยอะท่านผู้ชมมันมัน โอ้เพลงมาเพลงเสริมเพลงเสริม เสริมหน่อย มามาขับแว้นแว้นกันตรงเนี้ยมันสนุกเนาะ นี่รถเป็ดนั่งกันสามคนนี่มันแว้นมาก
นะครับ
นี่รถรถไวบอลมันอย่างแว้นแต่ข้อเสียคือมันขับช้ามากเลย เดี๋ยวผมไปหารถแว้นแว้นมากกว่านี้แต่ผมต้องเสียตังค์มากเลยนะ หมายถึงตังตังปลอมนะครับไม่ใช่ตังจริงนะครับถ้าตังจริงก็บาแล้ว city บ้านนา เนี่ย city บ้านนาอย่างกับฮอลลีวูดเลยโอ้ฮอลลีวูดไปไกลเกินไปหรือเปล่านายเนี่ยไวบอลไวบอลอยู่ไหน โอเคโอ้น้ำร้อนผุดๆเลย นี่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 โอ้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 ยครั้งติดหัวขับรถจักรยานตรงทางลาดเนินว่าไง เธอคือใครอ่ะ เธอเป็นใครอ่ะพวกเราจำชื่อพวกเราจำชื่อตัวเองไม่ได้ แล้วจะจำชื่อตัวเองไม่ได้ได้ยังไงไอเด็กที่ไอเด็กที่นิสัยไม่ดีชอบโกหกผู้ใหญ่นักเหรอ เป็นคน คุณก็จะคุณจะต้องดู คุณจะต้องเป็นคนที่ดีต่อสังคมคุณไม่คุณห้ามต่อ ต่อกรกับผู้ใหญ่อย่างผมนะครับจะจำชื่อตัวเองไม่ได้เหรอ พวกเราจำชื่อตัวเองไม่ได้จริงๆอ่ะสามารถขับได้แล้วมาขับไปกันขับไปบนสะพานเสียวมากไม่รู้จะตกไหมถ้าตกนี่ขึ้นผะจะระเบิด ทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทำข่าวอะไรไม่รู้ไม่สนใจแล้วไปดีกว่า อย่าเพิ่งไปครับคุณคือผู้ต้องสงสัยผู้ต้องสงสัยเหรอฉันไม่เกี่ยวกับผู้ต้องสงสัย ขับใต้น้ำก็ได้นี่ยังโหด คิดว่าเราเดินไปน่าจะเร็วกว่านะเนี่ยโอ้โหขับอย่างช้าดู speed ดิสิบสามดู speed ดู speed สิบสามเองเฮ้ยเจอท่าเรือแล้ว นั่นไงท่าเรือเราขับอยู่ใต้น้ำแบบนี้ไม่มีใครรู้หรอกเนาะ รถเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเสกใหม่ตรงข้างนอกเนาะ โหเมื่อกี้ไก่ไก่หอนเออมึงมีไก่หอนด้วยเหรอมันมีแต่ไก่เห่าเอ้ยไม่ใช่ไก่หอนใช่ไก่หอนไก่เห่าไก่เห่าไก่หอน มา คราวหน้าฉันจะสวมถุงมือก่อนทำไมล่ะ เพราะว่าไม้พิเศษของโทคือไม้โอ๊กมีพิษ โอเคขับแว้นๆกันเลยมานนนนนนอย่าอย่าลงน้ำนะโอ้โหโอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ยังโหดแม่เพื่อนเล่นอะไรกันอยู่เหรอ ขับอย่างมันนะครับ รถด้วยเกือบโดน เพลงอย่างดัง ดังมากดังจนหูแตกเลย
มันแปลก
เพลงนี้ดังมากดังจนหูแตกเลยคิดดูครับท่านผู้ชม แล้วผมจะได้ทำช่องต่อไหมเนี่ยเออเปิด เปิดฉันบอกให้เปิดเปิดสิเปิดย่า เร่งเลยใช่ไหมให้เร่งเลยใช่ไหมนี่ดีๆขับแบบนี้ก็ได้เนาะเป็นไงไม่ต้องข้ามเลยเนี่ยนี่สูตรผมเอาไปใช้ได้เลยนะครับซิตี้ท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ซิตี้บ้านนาทุกท่าน ตรงนี้คือสนามแข่งรถ อันนี้มันศาลาแก้วกู เออไม่มีไม่มีศาลาแก้วกูอยู่หนองคาย ที่นี่เป็นนี่มาปวดดากันบ้างนี่มาไถนาให้แล้วไม่เป็นไรนะครับไถนาให้แล้วจ็อกกี้หนึ่งสองสาม ขอบคุณมากเลยนะแต่นายกำลังจะทำนาของฉันไม่เป็นไรครับผมเกรงใจด้วยความยินดี นายกำลังจะฆ่าของของที่รักของฉัน พอเข้าใจแล้วครับหนีดีกว่าย่า ย่ารีบหนีแล้วหนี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 ย่าหนีหนีหนีสิหนีสิขึ้นสินี่เนี่ยขับรถเข้ามาแล้วเออเจ้านั่นมันต้องฆ่าฉันแน่ๆถ้าฉัน ถ้าฉันถ้าฉันทำลายสวนที่รักของมันเยอะฉันไม่อยากตายตอนนี้พูดถึงเรื่องความตายตั้งแต่ตอนนี้เลยนะฉันยังเด็กอยู่ย่า มาเล่นอะไรแว้นๆดีกว่า ฟืดอ๋ออะรถขับไม่ถึง ฟึบฟึบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นทางลาดชันปะเนี่ย เฟียวใบบอลอยู่ไหน วันนี้มันน้องเป็ดนี่นะ จะอันนี้ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะเนี่ยแต่ไม่ระมัดระวังอย่างเราไม่ระมัดระวังเอ้ยตรงนี้นี่นะที่เรา เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมไหม เมื่อกี้มันคือสิ่งที่ผมคาดไม่คิดอะ น่ากลัวมากเมื่อกี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับไวบอลอยู่ไหน ก็คือไวบี้นั่นแหละครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้จริงๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bananaanddino ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไวบี้ต้องขอแว้นกลับไปต่อนะครับบึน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 